ค่ะ ดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านเช่นเคยนะครับ หลังจากประกอบภารกิจหลายเรื่อง
<chuckles> ค่ะ
วันนี้ไปไหนมา
ไปหาลูกค้าค่ะ <chuckles>
<laughs> คุณนิดบอกว่าไปหาลูกค้าก็ตื่นเต้นนะเนี่ยกระตือรือร้นเลยนะเนี่ย
<chuckles>
<laughs> ไปกินอะไรมาคึกขนาดนี้ฮะช่วยบอกหน่อยสินะครับ
<chuckles>
คือปกติแล้วหน้าที่ของตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยอยู่กับที่ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ <laughs> เมื่ออยู่กับที่ไม่ได้ไปไหน
ไปหาลูกค้าค่ะ
ไปหาลูกค้า พบลูกค้า บริการลูกค้าเป็นที่ปรึกษากับลูกค้าใช่ไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เราทำประกันในระบบออนไลน์นะครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้การทำประกันในระบบออนไลน์ข้อดีของมันก็คือว่า ไปเจอลูกค้าได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่เจอได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ เจอก็ได้ไม่เจอก็ได้นะครับ ไม่เจอก็คือคีย์งานผ่านระบบถูกต้องไหมส่วนไปเจอก็คืออยากจะไปเจอลูกค้าแต่ลูกค้าที่เราไปเจอทุกครั้งเนี่ยหลายท่านน่ารักเนาะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยู่จังหวัดไหนบ้างเอ่ย
สารพัดจังหวัด <chuckles>
<laughs> คุณนิดบอกว่าสารพัดจังหวัด เอาจังหวัดล่าสุดที่ไป
อยุธยาเหรอคะ?
อยุธยา นะครับอยุธยาแล้วก็ที่ไปมาล่าสุดเลยคือฉะเชิงเทรา
อ๋อ ค่ะ
ถูกต้องไหมนะครับ เมื่อกี่วันเอ่ย ฉะเชิงเทราที่ไปผ่านมา
อาทิตย์ที่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ไปไหว้หลวงพ่อพุทธโสธร
<chuckles> ค่ะ เยอะ
นะครับใกล้ชิดท่านมากเลยเนาะ
ค่ะ
เห็นคุณนิดบอกว่าเฮ้ยเข้าไปกราบที่ตักท่านเลยใช่ไหม
ค่ะ
เขาเรียกว่าเนาะนะครับ แล้วก็ เห็น เห็นบรรยากาศนะครับเป็นวัดที่ใหญ่เราก็ไม่เคยไปสักทีเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
นะครับมีแต่บอกว่าจ่าใช่ไหมได้โอกาส นะฮะปรากฏว่าไปเลย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็บ้านของลูกค้าก็อยู่ในสวน
ค่ะ
ทำสวนใช่ไหม
สวนมะพร้าว
เป็นสวนมะพร้าว <laughs> ลูกค้าอุ้ยลูกค้าใจดีมากเลย
สวนมะม่วง สวนมะพร้าว
แล้วลูกค้าบอกว่ายังไงนะบอกว่าถ้า
บอกว่า ถ้ามะม่วงแก่แล้วเดี๋ยว ขอที่อยู่พี่นิด
<laughs> ขอที่อยู่พินิจ
จะส่งมะม่วงมาให้ทาน
จะส่งมะม่วงไว้ทานโอ้ลูกค้าท่านนี้น่ารักมากๆเลยเนาะหลังจากไปพบลูกค้าทำเอกสารลูกค้าเสร็จแล้วก็มาไหว้
<chuckles> ค่ะ
นะครับ พระ
พระพุทธโสธร
พุทธโสธรนะครับ วัด
วัด
นะโสธร
ฉะเชิงเทรา
วัดโสธรวรวิหารนะครับ
ค่ะ
ก็จังหวัดฉะเชิงเทราไม่ไกลนะครับ
ฉะเชิงเทรา
ระยะทางเพียงแค่ไม่ถึง100 กิโลเนาะ
ค่ะ
ประมาณ 70-80 กิโลเองนะครับ จากกรุงเทพไปมาก็ค่อนข้างสะดวกแล้วก็สายที่เราวิ่งเนี่ยเป็นสายเขาเรียกว่าสุวินทวงศ์ นะครับ ก็ถึงเลยเนาะนะครับ ว่าจะทานอาหารหน่อย ได้ทานไหม
ไม่ได้ทาน
<laughs> คุณนิดไม่ได้ทานเลย เนื่องจากว่าตอนเย็นจะไม่ทานข้าว
ใช่ค่ะใช่
นะครับพอดีตอนเย็นเราจะไม่ทานข้าวกัน นะครับเฮ้ยอาหารเย็นก็ถือว่าเป็นอาหารที่อร่อยเนาะปกติเนาะอร่อยไหม
ค่ะ
ตอนเย็นเนี่ยอาหารเย็นอาหารอร่อยแต่เขาบอกว่าอาหารเฮ้ยเสียดายไม่ได้ไปเนาะไม่ได้ทานถ้าเกิดว่าได้ทานในหาที่ทานอาหารอร่อยอร่อย
ค่ะ <chuckles>
บอกเพื่อนได้เลยว่าเฮ้ยน่าไปเที่ยวมากเลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเราท่านไหนไม่ได้ผ่านไปผ่านมา หรือผ่านไปผ่านมา อยากจะไปแวะเที่ยวแวะเที่ยวได้ไหม
ได้ค่ะ
ที่หลวงพ่อพุทธโสธร
ค่ะ
นะครับ ไปกราบไหว้ขอพรท่านเนาะ
ค่ะ
นะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ คุณนิดเวลาไปหาลูกค้าเนี่ย เคยได้ยินไหมบอกว่า ลูกค้าบอกว่าไม่อยากทำหรอกประกันเนี่ย
เคยค่ะ
กลัวตัวแทนได้ดี <laughs> กลัวตัวแทนได้รับคอมมิชชั่นเคยได้ยินไหมเคยไหม
เคยค่ะ
เคยเนาะ นะปรากฏว่าเฮ้ยลูกค้าก็ไม่ทำจริงๆนะบางท่านเนาะกลัวอะไรกลัวว่าจะเสียค่าคอมมิชชั่นเสียค่านายหน้ากลัวตัวแทนจะรวย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไม่คิดที่จะทำประกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ แต่จริงๆแล้วความคิดแบบนี้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกค่ะ
จริงๆแล้วมันก็มีเหตุผลนะมันเหตุผล <laughs> จะบอกว่าถูกก็ถูก จะบอกว่าผิด มันก็ไม่ใช่ไม่เชิงนะ คือมันอยู่ที่ความคิดของแต่ละบุคคลถูกต้องไหม
ค่ะ
ลูกค้าเขาอาจจะคิดถูกก็ได้ เขาไม่อยากจะเสียค่าใช้จ่ายไป
ค่ะ
นะครับ ไม่อยากจะเสียค่าคอมมิชชั่น ไม่อยากจะเสียค่าอะไรต่างๆ ที่มันนอกเหนือจากเบี้ยประกัน นะครับ แต่ในเชิงของตัวแทนนะครับ ก็แน่นอนที่สุดว่าตัวแทนเฮ้ยมันไม่ใช่นะเพราะเราเรียนวิชาประกันมาถูกต้องไหม
ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าพูดถึงตามหลักของความเป็นจริงแล้วเนี่ยคอมมิชชั่น มันคือเงินค่าใช้จ่ายที่ทางบริษัทจะจ่ายเป็นค่าแรงให้กับตัวแทน ซึ่งมันเอาเพียงแค่ตัวเบี้ยประกันของลูกค้ามาเป็นตัวเลขอ้างอิงใช่ไหมถามแต่จริง ๆ แล้วลูกค้าได้จ่ายให้ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ได้จ่าย บริษัทเป็นคนจ่าย ฝากลูกค้าไว้เลยนะเพื่อนๆที่เป็นลูกค้าที่คิดอยากจะทำประกันนะ บริษัทประกันชีวิตเป็นคนจ่าย แต่เพื่อนๆไม่ได้จ่ายนะเงินประกันเบี้ยประกันของเพื่อนยังอยู่เต็มนะ เราไม่ได้ไปหักมาก่อนนะ ไม่ได้เอามาใช้นะ แต่บริษัทจะใช้เบี้ยประกันของเพื่อนเป็นตัวเลขอ้างอิงว่าจะต้องจ่ายผลตอบแทนหรือคอมมิชชั่นให้กับฝ่ายขายเท่าไหร่
ค่ะ
แต่เบี้ยประกันของเพื่อนมันยังอยู่เต็มวงเงิน เราไม่ได้หักมาแม้แต่บาทเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆฟังลักษณะแบบนี้สบายใจไหม
สบายใจ
สบายใจ จ่ายเบี้ยประกันมา100 บาทเหลือเท่าไหร่
100 บาท
เหลือ100 บาท
<chuckles>
จ่ายเบี้ยมา1,000เหลือเท่าไหร่
ก็ 1,000
1,000 <coughs> จ่ายเบี้ยมา10,000เหลือเท่าไหร่
10,000
10,000แต่การบริหารจัดการหรือการ manage เบี้ยประกันตรงนี้เป็นหน้าที่ของบริษัทแล้ว
ค่ะ
เขาจะมาใช้อ้างอิงว่าเขามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่า
ค่ะ
พนักงานค่าอะไรต่างๆก็แล้วแต่อันนั้นเป็นค่าใช้จ่ายของการบริหารงานของทางบริษัทถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกลัวตัวแทนจะรวยเดี๋ยวตัวแทนจะได้ดีนะถ้าตัดสินใจทำประกันได้ให้ทำเลยไหม
ค่ะ <chuckles> ทำเลย
ทำเลย
เพื่อผลประโยชน์ของลูกค้า
ทีนี้เพื่อประโยชน์ใช่ถูกต้องทีนี้ประโยชน์ของการทำประกันเนี่ยเนื่องจากว่าประกันชีวิตเนี่ยมันออกแบบมาเพื่ออะไรคุณนิดเพื่อแก้ปัญหา
ใช่ค่ะ
ให้กับลูกค้าเอง ซึ่งปัญหาของตัวเราเองบางทีเราไม่รู้ว่าปัญหาของเรามีอะไรบ้าง
ค่ะ
ยกตัวอย่างนะประกันชีวิตมันออกผลิตภัณฑ์มาแก้ปัญหาให้ตั้งแต่เกิด
ค่ะ แก่
แก่
เจ็บ
เจ็บ
ตาย
ตาย <laughs> สี่ไม่มีใครหนีพ้นสักอย่างไหมเกิดหนีพ้นไหมเอ้ยเฮ้ยคนเราเกิดมาจากอะไรเนี่ยคุณนิด
<chuckles> <chuckles>
ถามหน่อย <laughs> คนเราเกิดมาจากอะไร
ความรัก
เห็นไหม
<chuckles>
เกิดมาจากความรัก ถ้าไม่มีความรักระหว่างสองคนเกิดไหม
ไม่เกิด
ไม่เกิดหรอก
<chuckles>
<laughs> เคยอะ
<chuckles>
เฮ้ยทำไมถูกอ่ะทำไมคิดได้อ่ะ
<chuckles>
<laughs> มีประสบการณ์
<chuckles>
<laughs> คุณนิดบอกว่ามีประสบการณ์นะครับเขาบอกว่าเกิดเนี่ยมันเกิดมาจากความรักสองคนอยู่ด้วยกันความรักเกิด
ค่ะ
ปรากฏว่าก็เกิดมนุษย์ขึ้นมาคนหนึ่ง มนุษย์คนนี้เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วต้องเรียนหนังสือไหม
เรียน
เรียนมีค่าใช้จ่ายไหม
มีค่ะเยอะด้วย <chuckles>
มีค่าใช้จ่ายเยอะด้วยถูกต้องไหมกว่าจะเรียนจบมหาลัย
ค่ะ
กี่ปี20 ปี นะฮะ20 ปีทีนี้ประเด็นปัญหาว่าเกิดมาแล้วต้องเลี้ยงดู ถ้าไม่มีคนเลี้ยงดูเดินต่อได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ อยู่ได้ไหม เพราะฉะนั้นประกันมันก็เลยออกมาแบบมาแก้ปัญหาว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคนที่เป็นผู้ปกครอง
ค่ะ ค่ะ
เกิดไม่อยู่หรือเกิดเป็นอะไรไป นะครับก็แน่นอนที่สุดว่าประกันเนี่ยมันจะมาช่วยเยียวยาให้คนที่อยู่ต่อไปสามารถดำเนินต่อไปได้ถูกต้องไหม
ค่ะ
หนึ่งนะ ถ้าไม่ทำประกัน เป็นไงวุ่นไหม
วุ่นเลย
โอ้โห ไม่อยากจะนึกถึงเนาะลองหลับตานึกดูเนาะเอาแค่เราสองคนเนี่ย
ค่ะ
นะครับมีลูกสองคนอย่างเนี้ยถูกต้องไหมลูกเกิดจากอะไร
<chuckles>
<laughs> ความรัก นะถ้าเป็นอะไรไป มีไหมเด็กที่จะเรียนจบยากไหม
ยาก
ยากเนาะ อันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง แก่ เกิดแล้วก็แก่ เกิดแล้วหนุ่มมีไหม
ไม่มี
ไม่มี เกิดแล้วก็หนุ่มนั่นแหละแต่มันก็ต้องแก่
ค่ะ
นะเกิดแก่ไอ้ตอนที่แก่ตอนที่มีอายุมากๆเนี่ย นะครับมีเงินเป็นปัญหาไหม
ไม่มีค่ะ
แต่ถ้าไม่มีเงินแต่มันอยากจะใช้เงินเป็นปัญหาไหม
ปัญหาใหญ่เลย
เป็นปัญหาใหญ่เลยเพราะฉะนั้นประกันมันก็เลยออกแบบผลิตภัณฑ์มาตัวหนึ่งเขาเรียกว่าวางแผนการเกษียณ
ค่ะ
เพื่อให้เราสามารถเก็บออมเราเงินไปสู่เกษียณได้ถูกต้องไหมอันนี้ตัวที่สองแล้วเนาะ เจ็บป่วย มีโอกาสไหม
มีค่ะ ทุกคน
โอ้โหทุกคนเลยเนาะไม่มากก็น้อยถูกต้องไหม
ค่ะทุกเวลา
โรคที่น่ากลัวคืออะไร
โรคมะเร็ง
โรคมะเร็งโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมอง
ค่ะ
เป็นมาหมดไหม
หมดค่ะ
ไม่เหลือ ใช่ไหมประกันมันก็คือตัวหนึ่งผลิตภัณฑ์ทางการออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหา มันก็มีประกันโรคร้ายแรงประกันสุขภาพเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
นะฮะตัดสินใจทำไว้ นะครับวางแผนไว้นะครับแล้วก็ตายแล้ว
ค่ะ
เป็นเรื่องไม่ตาย
ใหญ่เหมือนกันค่ะ
ใหญ่เหมือนกันนะไอ้ตายไปไม่มีภาระไม่มีคนเดือดร้อนไม่ใช่ปัญหา
ค่ะ
แต่ถ้าตายเมื่อไหร่ก็แล้วแต่มีคนเดือดร้อนหรือว่ามันตายก่อนวัยอันควรเป็นปัญหาไหม
ค่ะปัญหามากเลย
เป็นปัญหา ประกันมันก็ออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาอันนี้คือเรื่องหลักๆของประกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆต่อให้ไม่ชอบตัวแทนขนาดไหนก็แล้วแต่ <laughs> ไม่ต้องไปสนใจ
อืม
สนใจเนื้อหาความคุ้มครองของประกันเพื่อที่จะมารองรับแก้ปัญหากับเรา ตัวนี้คือตัวที่สำคัญที่สุดใช่ไหม
ค่ะ
แต่ทุกๆครั้งเราจะเตือนเพื่อนตลอดเวลาว่าเวลาทำประกันต้องทำยังไง เปิดเผยข้อเท็จจริงให้กับทางบริษัทประกันภัยได้รับทราบอย่าไปปกปิดอย่าไปหมกเม็ด
ค่ะ ค่ะ
นะครับมีอะไรบอกเข้าไปหมดป่วยเป็นอะไรบอกเข้าไปให้หมดตรวจสุขภาพที่ไหนบอกเข้าไปให้หมดเพื่อให้บริษัท ประกันเนี่ยพิจารณาตามความเป็นจริง
ค่ะ
การปกปิดหรือแถลงเท็จไม่แจ้งสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา หรือโรคประจำตัวที่มันเกิดขึ้น ก็จะเป็นข้ออ้างหนึ่งให้บริษัทประกันปฏิเสธการจ่ายสินไหมทดแทนหรือบอกล้างสัญญาประกันถูกต้องไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วสาระดีๆแบบนี้ต้องฝากเพื่อนไว้ไหม
ค่ะ ฝากเพื่อน ๆ กดไลก์ กดแชร์
<laughs> เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมกับคุณนิด
กดติดตาม
นะครับเพื่ออะไรเพื่อที่เรา
เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ
อย่างน้อยที่สุดเราจะมีสาระดีๆ
ค่ะ
มาฝากเพื่อนๆเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเพื่อนก่อนดีไหม
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ